กุหลาบมาโซระนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดแต่งกิ่ง เพราะว่าตอนนี้ดอกก็ออกหมดแล้ว พวกนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องเด็ดเขาออกนะคะ แล้วดอกเขาเนี่ยก็โรยหมดแล้ว แล้วเราก็ใบต้นมีความเหลืองแล้ว ต้องเล็มออกให้โปร่งๆ แล้วหน้าดินก็แห้งแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมคือกรรไกรสะอาดไม่สะอาดไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือต้องฉีดแอลกอฮอล์ค่ะ ไม่รู้เพราะอะไร <laughs> เขาบอกว่ากันเชื้อโรควิ่งเข้าสู่หัวใจไม่ใช่เข้าสู่กิ่งก้าน นี่นะคะ ฉีดไปเลย ฉีดไปเลย เสร็จแล้วก็ ปุ๋ยเป็นปุ๋ยกุหลาบสวนริมสวนนะคะ สวนริมสารหรืออะไรไม่รู้ซื้อมาจากเพจ TikTok ไม่ใช่เพจซื้อมาจาก TikTok นะคะ นี่นะคะก็เตรียมแล้วก็น้ำเท่านี้ค่ะ ไปจัดการกับกุหลาบมาโซลากัน อันแรกก็ดูใบ ใบเขาก็จะเหลืองๆแล้วเราก็ตัดออกไปเลย และอันนี้คือ ดอกตูมนะคะ มันไม่มีโอกาสที่จะโตและตัด แล้วก็นี่นะคะ ดอกเขาตัด อันนี้นะคะ ดอกเขาตัด ดอกเขาตัด นี่จะเป็นเม็ดปล่อยไปเผื่อเป็นเม็ดเหรออะไรอย่างนี้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเม็ดนะคะ เดี๋ยวลองไว้อันนี้อันหนึ่งก็ได้ความจริงตัดหมดเลยก็ได้นะคะ รอดูเม็ด ชอบรอดูเม็ดนี่ขนาดยังไม่ตัดก็จะมีเนี่ยก็จะมีอันนี้ ใบแดงๆออกมาแล้ว ยอดแดงๆออกนะคะ นี่ก็จะออกแล้วน่าจะเป็นต่อที่เขาแบบทู่ๆซื้อได้มาประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แล้วนะคะเนี่ยอาทิตย์หนึ่งแล้วก็สั่งปุ๋ยมารอปุ๋ย ปุ๋ยก็ได้มาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีเวลามาใส่นะคะ ใส่ต้นอื่นอยู่ ต้นอื่นใส่หมดละ เว้นแต่ต้นมาโซล่าอย่างเดียวที่ยังไม่ใส่ แล้วก็หน้าฝนนะคะ มันใส่ลำบาก มันไม่ค่อยดูดซึม นี่ค่ะ นี่ก็คือดินเขานะคะ แห้งแล้ว ไม่ได้รดน้ำประมาณ 2-3 วันนะคะ เพราะว่าดินเขา มันชื้นนะคะ ก็เลยไม่ได้รด เนี่ยยังชื้นอยู่เลย แต่แกบนี่ก็คือละลายหมดแล้วแบบย่อยหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมปุ๋ย ปุ๋ยก็เป็นแบบนี้นะคะนี่ ก็เขาบอกว่าใส่ต้นละ1ช้อนชา เราก็เอาช้อนมาแล้วตัก อันนี้มันจะเกิน1ช้อนชานะ เราก็ใส่ เลย เลย เลยเลยเลยเท่านี้พอ เดี๋ยวน้องตกใจสะดุ้งเฮือก เขาบอกว่าปุ๋ยกุหลาบเนี่ยจะเป็นปุ๋ยที่ดีที่สุดของกุหลาบ ปุ๋ยอื่นเนี่ยก็เป็นปุ๋ยสำรอง ปุ๋ยกุหลาบคือเขาจะทำบำรุงดินบำรุงต้น แล้วก็ทำให้ดินร่วนซุยด้วยนะ เขาบอกอย่างนั้นนะคะ นี่ตอนนี้ก็ออกอีกหน่อยหนึ่ง นี่ อันนี้เขาก็ออกเห็นไหมคะ นี่เขาออกมา แล้วเราก็ทำการรดน้ำ รดในฟอกเนี่ยฟอกกี้ราดเลยน้ำเหลือ เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำละ เนี่ยค่ะ เป็นอันจบสิ้นพิธีค่ะ การบำรุง ไม่อยากบวชน้องนะคะ เพราะว่าน้องอ่ะ ไม่ได้เสียหายอะไรขนาดนั้นที่จะต้องบวช <laughs> ต้นก็โอเคเรียบร้อยดีนะคะ ก็เหลือไว้ดอกหนึ่ง เห็นหนอนบุ้งไหมคะ ตัวนี้คันมากๆ ถึงว่าเวลาตัดกิ่ง หรือเดินผ่าน ตัดกิ่งไม้แถวนี้ถึงคัน แล้วใบไม้ก็เป็นรูหมดเลยเห็นไหมคะ ใบกุหลาบเป็นรูหมดเลย เนี่ยตัวเบลเลอร์เลย เราจะจัดการเขาค่ะ ต้นนี้คือ Silver Page กุหลาบ Silver Page นะคะ เป็นรูหมดเลยค่ะ นี่ก็เพลี้ยไฟ อันนี้ดอกบาน อันนี้ดอกบาน สวยนะคะ แต่เจอหนอนค่ะ อันนี้กุหลาบแดงนะคะ กินหมดเลยจ้า ดีไม่กินดอกด้วยกินแต่ใบ ฉีดเลย ยากันยุงสูตรปกป้อง ธรรมชาติ ปกป้องสัตว์เลี้ยง ขวดละ100กว่าบาท กระป๋องละ100กว่าบาท และสิ่งที่ไม่คาดคิดคือหันมาอีกทีนึง มันมีหนอนแก้วดิ้นเลยอะค่ะ โอ้โหสีกรรมเด้อไม่เห็น ร่วงเลย ต้องใช้วิธีนี้ค่ะ เพราะว่าไม่มียาอะไรเอาเขาอยู่แล้ว เดี๋ยวเขาจะลามไปต้นอื่น ต้นโมกต้นอะไรด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องฉีดหมด ซิลเวอร์เพจเนี่ย ถึงดอกเขาต้นเขาจะไม่แข็งแรงแต่ดอกเขาสวยเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาเด็ดดอกตูมของกุหลาบกันนะคะ ตอนนี้โรคเยอะมาก เพลี้ยไฟเล่นงานเด็ดให้หมดเลยค่ะ เด็ดให้หมดเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดาย ดอกไหนมีก็เด็ดให้มันหมดเลย เว้นไว้เฉพาะดอกที่เขาไม่มีโรคนะคะ แต่ตามจริงเราต้องเด็ดให้หมดนะ นี่ใจร้ายประมาณ 80% นะ ต้นนี้เบเวอรี่นะคะ ถึงต้นจะไม่สมบูรณ์แต่ออกดอกดีมากและกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ แต่ก็ต้องเด็ดออก อันนี้ทอฟฟี่จ้า อีกดอกหนึ่งบานแล้วแต่ไม่สมบูรณ์นะจ๊ะ เด็ดดอกที่ง่อยๆออกก่อนจ้า เต็มไปหมดเลย ต้นนี้กุหลาบพันธุ์พลูมนะคะ ขนนก ก็ต้องเด็ดเหมือนกัน ออกดอกดีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าพยายามออกจนดอกและยอดเล็กมาก ก็เด็ดเหมือนเดิม ตัดใจค่ะ เดี๋ยวหน้าหนาวแล้วเขาจะต้องโตและแข็งแรงกว่านี้ ดอกชัดกว่านี้ใหญ่กว่านี้ เพราะเดี๋ยวเราก็จะฉีดยาใส่ปุ๋ยให้เขา ตอนนี้ก็เด็ดหัวเขาออกก่อน ตอนนี้ไม่ใช่เพลี้ยไฟอย่างเดียวและหนอนบุ้งอย่างเดียวนะคะ ไรก็มาแล้วค่ะเนี่ย เริ่มเป็นใยแมงมุมมาแล้ว ต้องรีบเลยนะคะช่วงนี้ รักษาให้ดีๆ เพื่อเปิดรับหน้าหนาวดอกกุหลาบของเราจะได้สวยงามค่ะอันนี้โคโค่นะ ดูโคโค่ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ลืมพันละ เดี๋ยวเด็ดอันนี้ก่อน อันนี้ลองเก็บไว้หน่อยสิเผื่อได้ เนี่ยโคโค่ออกเต็มเลยค่ะ แต่โคโค่แบบไม่เอา เนี่ยเห็นไหม พอไว้แล้วก็น้องก็เป็นอย่างเงี้ย ภูมิใจเหรอ แต่ก็ภูมิใจแหละ <laughs> ที่ออก แต่มันไม่สวยอ่ะ เดี๋ยวรอให้เขาสมบูรณ์พูนผล อันนี้ก็เป็นเพี้ย ฉีดเมื่อวานแล้วเอาไม่อยู่ เนี่ยก็เหลือแล้วลองเหลือ2ดอกเลยแล้วกัน กับข้างล่างเห็นไหม เหลือไปแล้วกัน ไม่ไหวจะทน อันนี้มาก็อเล็กซานดรีน ดูเอาเถอะหนา อันนี้ไม่อยู่ละ ไม่ไหวละ เนี่ย แต่เดี๋ยวเขาก็บานดีนะ อเล็กซานดรีนเนี่ยเขาเป็นอย่างเงี้ยแต่เขาก็บานนะ เขาสู้ชีวิตมากเนี่ยค่ะ เอาไว้ได้ แต่ว่าต้องป้องกันโรคดีๆนะคะ เพราะเพลี้ยไฟเยอะ อเล็กซานดรีนเนี่ย ดอกจะงอนแง่นยังไง แต่โตมาก็สวยเนี่ย เสียดายอเล็กซานดรีนเนี่ยจะไม่อยากเด็ดเลย จริงๆเป็นข้อผิดพลาดนะที่ไม่เด็ดเนี่ย อันนี้ก็เจมอน แล้วก็เจ๊เลดี้ลีเดีย ปลูกสุ่มๆนะคะตอนนี้ เป็นเรื่องปกติเลยนะคะเนี่ยที่จะต้องเด็ดดอกอย่างนี้เขาออก อยู่ไปก็เท่านั้นค่ะดูสิคะ อยู่ไปก็พานให้ต้นไม่แข็งแรงเปล่าๆ อย่างเงี้ยทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียใจ สัก2 อาทิตย์เขาก็แตกใหม่นะ ก่อโรค แล้วก็ไปดึงสารอาหารในต้นให้มาดูแลพวกเขาอีก ทั้งที่พวกเขาไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว อย่างนี้ก็ตัดดึงออกมาเลย หักออกมาเลย ไม่ใช่ดึงพูดผิด เนี่ย ยอดเนี่ย ต่ออะไรนะ ต่อด้าน ต่อกุด ต่ออะไรลืมแล้ว นี่ก็เหมือนกัน ใบเยอะแต่ดอกเป็นตุ่มๆเงี้ยก็เอาเด็ดออก นี่ก็ได้เลดี้ลีเดียมา แล้วก็ นี่เห็นไหม เดินแล้วเพี้ยไฟ ไปไหนล่ะ วางปุ๊บเพี้ยไฟเดินปั๊บเลย แล้วก็ โคโค่ ทิ้งให้หมด